สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่น Cosmis นะครับเป็นล้อ ขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อของ Cosmis Racing เป็นล้อแท้นะครับเป็นสเปค 6 รู 139.7 นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นรุ่น C อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมให้ดูเพจนะครับล้อตัวนี้นะครับผม turn มาจากคุณลูกค้าที่มาเปลี่ยนกลับเป็นล้อเดิมนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าล้อตัวนี้ไม่ดีนะคือลูกค้าอยากได้เรียบๆแบบเดิมแล้วก็เลยถอดออก นะครับเดี๋ยวเรามาดูเพจล้อกันนะครับเพจล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับเป็นซีรีส์ของ CS-06 นะครับ Offset บวก 25 นะครับ 6 รูนะครับแล้วก็ระยะห่างรูน็อต 139.7 นะครับตัวนี้เป็นของ PP Super Wheel นะครับเป็น Cosmis แท้นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ล้อแท้เลยนะล้อตัวนี้นะครับผมเช็คราคาหน้าเว็บ นะครับก็อยู่วงละ 6,500 บาท นะครับ6 4 24 ก็ 4 วงอยู่ประมาณ 26,000 นะครับถ้าคุณไปเบิกใหม่แกะกล่อง นะครับล้อตัวนี้ผม turn มาจากคุณลูกค้าสภาพ 90% ขึ้นนะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนตรงนี้ใส่ได้กับรถ 6 รูทั่วไปได้หมดเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ